สวัสดีครับอยู่ผมอาร์ตซูเปอร์ไบค์นะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลัง จะเอารถ ขึ้นกระบะนะครับ เตรียมตัวไป สนามแก่งกระจานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู การเอารถขึ้นของผมนะครับ โอเคครับก็เรากำลังจะเอาขึ้นนะ อันนี้เชือกที่รัดผมก็จะใช้เป็น กอแกกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เอารถขึ้นแล้วก็มัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงร้านพี่ฟุกแล้วนะครับ เมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายนะ คือมันมันร้อนแบบร้อนมากอะร้อนจัดๆเลย มาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ก็อยู่ข้างบน อะไร นี่นะครับผม แล้วก็นู่นเปของพี่เอกกับของพี่ฟุกนะครับสองคัน แล้วก็มีของน้องอ้ำนะครับ ของแอดมินอ้ำแล้วก็ ของ มาวินนะครับ ทำไมอีกอะ
เจ้าก่อแกะเกี่ยวหีมึงให้มาช้า
เฮ้ย เอ้าเอาขึ้นแล้วอ่ะกูไม่ต้อง
ที
อะไรอ๋อ
ไม่มีใครมัด
อ่ะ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 ถ่ายดิ
กูยังมัดไม่เป็น
เฮ้ยร้อนอ่ะมันไม่อยากมัดเลยร้อนเนี่ย ร้อนอ่ะ
กดอัดยังเนี่ย
เอาแล้วแล้วเดี๋ยวพี่เอา
อ่าอธิบายเดี๋ยวครับรอรอใครครับเนี่ย ฮะ
รอพนักงานมัดครับช้ามากวันนี้
ไปแล้วครับหนึ่งคัน
ทำไมไม่หักคอไว้มันหักคอไว้ไม่ได้เหรอ ก็
ยังเหลือสองอัน
อ่านั่นแหละ เดี๋ยวทำ แป๊บ อ่ะยกไว้อย่างงี้ ยกไว้ก่อนนะ
มันติดอกพี่
อ่าดูแล้วดูแล้วติดอกอ่าดูแล้วเฮ้ยยกไว้ก่อนกูจะขยับรถมึง เอากุญแจมาล็อกคอเลย กุญแจมาล็อกคอเลยทำให้
ล็อกเลยใช่ไหม
ใช่ต้องล็อกคอ ล็อกได้ป่ะไขได้ป่ะล็อกคอได้
พอก่อนนะ
อันนี้ขึ้นรถผมเสร็จแล้วยังต้องมามัดรถให้กับสองคนนี้อีกด้วยนะครับ
เฮ้ยเรารอคุณตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอารถมาจอดตรงนี้นะ
ได้ได้
A few moments later.
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถเราก็จะจอดอยู่ตรงโน้นนะครับมองเห็นเปล่าไม่รู้ นู่นแหละ เนี่ย รถเราก็จะจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ น้องมีน้องไก่ด้วย น้องหมาน้องหมา โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวเก็บสัมภาระเข้าที่พักก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
รอสักครู่นะฮะรอสักครู่นะฮะ